เอาละ มาหอดสวนสัตว์แล้วมาถึงสวนสัตว์กันแล้ว สวนสัตว์เขาสวนกวาง บรรยากาศลานจอดรถอยู่ในลานจอดรถครับตอนนี้ เดี๋ยวจะขึ้นไปสกายวอล์ก โอ้เสียงสร้างเนาะ
ใช่
เออนะ
อยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่านู่น
สวนสัตว์ขอนแก่นเสียงสร้างห้องว้า ไปเดี๋ยวเข้าไป ทางในกันครับผมไป อ่ะ มาขึ้นรถกันแล้ว
เรียไปเที่ยวด้วยกัน
เที่ยวกัน ไปกันเลย
ไปกันเลย
เอากล้องเธอมาถ่าย
ไปกันเลย เฮ้ย อืม หมี นั่นน่ะ
โอ้ยนู่นมันก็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 
เออ ถ่ายมือนิ่งๆอ่ะ ขอหน่อยขอหน่อยมันบอก อ๋อ
เออระวังตกน้ำนะ
มันบอก
หมีสายเตาะนี่วะ
ใครจะตกน้ำ
อ่ะ
บอกพี่หมีบอก
ตัวใหญ่
มีสามตัว
นู่นตัวหนึ่ง
เดินละเดินละ
นะ ไปแล้ว
พี่หมีตกน้ำเด้อ
ตัวนั้นมันยังกินกล้วย
มีสามตัว
พี่หมีเล่นน้ำบอ
กินอ้อย มันกินอ้อย
ไปเดี๋ยวไปดูนก ดูนก ถือนิ่งๆอย่าให้สั่น เดี๋ยวไปดูนกฟังกัน
ไปดูนกกันเลย
นกเต็มเลย
เสียงยังมันหอยข้างในลิงบ่
อาณาจักรนก
นี่ โอ้
แล้วแล้ว แล้วเฮายาง
ฮัลโหล
ไปตรงนั้นเฮานั่งรถไปบ่ ไอ้ที่เฮายางขึ้นสะพานนี่มันเป็นกระจกนะ มองเฮายาง มองบ่
นี่ไง นกกาบบัว
โอ้ <laughs> เสียงอะไรไม่รู้ร้องอยู่ข้างใน
นกกราบบัว ขายาวไงมา
ยาวจริง
ขายาวมากดูสิเห็นไหมเนี่ยขายาวปากยาวมาก อืม มีเป็นร้อยเลย
เป็นร้อยเลยใช่ไหม
ข้างบนก็มีเห็นไหมเนี่ยอยู่ข้างบน นู่นมองข้างบนเห็นไหม
โอ้
นู่นนู่นนู่น เห็นไหมหนูเกาะอยู่ข้างบนน่ะ
บ่ย่านมันสิออกบ่
แดดส่องเหรอ
เนาะ
หึ
นั่นน่ะ มันเป็นหูอยู่นั่นน่ะ
ไป
ไป
บ่ย่านมัน
ไปดูโซนใหม่ไปนี่อาณาจักรนกไป
เดี๋ยวไปดู
อยู่ไม่กล้าโดนอยู่อยู่ที่กล้องกลัว
โอ้
อืม
บอกยังหูเรื่องหรอก
น้องปอยล่ะ
อาณาจักรนกไปแล้วนู่น เขาไปข้างในแล้ว
ผีเสื้อไปดูผีเสื้อ
อาณาจักรนกอืม
นก อาณาจักรนกนก
นู่นไงนก
อู้เราไปฝั่งไหนก่อน
เดี๋ยวไปดู นกฝั่งนี้ก่อน
ไปฝั่งนี้ก่อน
นะ
แยกกัน อาณาจักรนก โอ้โหแม่มันมันน่ากลัวจังเลยเนี่ย หันมาหน่อยค่ะคุณคะ โอ้โห โอ้ทางเข้าแล้วก็จะมีน้ำตกด้วยนะคะ ใช่ไหมคะคุณ ว้าว
ก้อย
สวยไปอีก โอ้โห มันมีอะไรในนี้ อุ้ยนั่นไง อุ้ยมันไปแล้ว
โอเคของ
พูด
ไม่เห็นแล้วน่ะ มันไปแล้วอ่ะ
เขาคือออกมา
นี่ ข้างบนต้นไม้ก็มี
เขาคือบ่เข้า
ไหนนั่นไง
ว้าว
ไม่เห็นดอก
อยากไปทางนี้
จึ๊บ จึ๊บ
โบจีหรอกนะ อ๋อ
ว่าแต่บ่ได้เอาโทรศัพท์ ตกใจเบิด เอาเอาเอาแม่โทรศัพท์นะ เห็นอยู่
นี่ไง นี่ไง
อืม
จะไปถ่ายตูดมันได้ไหมเนี่ย
ได้น้องจะไป
รถมา นี่น้องนก
อุ้ยใส่เด้อ
น้องนก น้องนกขี้ใส่หัว ให้รถไปก่อนนะ
อ้วนอ้วน มาพี่ มานี่
โอ้โห โอ้
อืมมีน้ำตกด้วย
โอ้ย
มากเข้าไป มากเข้ามา มีน้ำตก
แม่ไปถ่ายนู่นไหม น้ำตก น้ำตกเอราวัณใช่
เอา
อุ้ยนี่มันสวยจังเลย
ทำไมมันสวยอย่างนี้
เข้าไปใกล้ได้ปะ
ได้
ถ้าเข้าไปใกล้มันได้ไหม
ทางคม
จับได้ไหม
ได้
นี่นี่ดูดิ
จับหางน้องวิ่งไล่
นี่เนาะ
ของเสียมาก
ใส่กระเป๋าแล้ว
นี่ไง ตัวนึง
สวยไหม
นี่
อุ้ย
นี่ตัวนี้
อุ้ยสวยมากเลย
โอ้โห เสียง ยุ่งยิงยุ่งยิงเลย เรามาเจอ ใครไม่รู้ค่ะทุกคน ตอนนี้ โอ้ สวยไหมคะทุกคน ว้าว ไม่มีอะไรเลย เรามาเจอคนสวยนะคะนี่คนสวย
ระวังขี้ไก่ด้วยนะคะ
ระวัง
เราเดินไปฝั่งนู้นได้ไหม น่ะ
ขี้นกนะคะ
เอ้าไม่ทางรถตัวนี้
ถ้าผุนเป็นทางรถเข้าไปไปเดี๋ยวมันก็ออกมานี่นี่เดี๋ยวเขาก็ออกนี่ไปค่ะ แล้วก็ไปทาขึ้นรถเบิ่งสัตว์ทั้งเครื่องต่อ
ใช่ใช่ น้ำตก น้ำตก แล้วตอนนี้คุณพ่อหาย แล้วไปดูนั่นนั่น
นู่นอยู่ตรงสินั่นดิ
ไหน
นู่น
มาตามตูดเหรอ
เห็นอยู่เมื่อกี้นั่นดิ
อู้นั่น มันคือปีกสวยๆเลย นี่นี่แม่
เออคือปีกยางงามเลย
แม่มาดูฝั่งนี้ โอ้โห เสียงมันหอมไหม ไปแล้วไปแล้วโปยอ่ะ
มันไม่จริง เชื่อไหม
เขาให้จับไหม
จับ
เขาขารถอยู่ตรงนี้ด้วยเนาะ
ไม่รู้จำบ่ได้
แม่นขายอยู่ตรงนี้แหละแล้วเขากลับไปข้างในอยู่ตรงนี้
คือปีกสิ
ปวดฉี่ด้วย
ดูมันไม่คือปีกอะ
อันนี้นกอะไร
นกไก่ฟ้าพญาลอ
อืม
ไหนนก นี่ไง
สีสวยดีเว้ยขนเรียบ
มันคือตัวอะไร
สะพานเห็นกันผิดสองชั่วโมง
เดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อน นู่นไงเห็นไหมนู่นนู่นนู่น โน่นอยู่ฝั่งโน้นนู่นยืนอยู่ฝั่งโน้นเห็นไหมนู่น ตัวเบลอเลยเห็นไหมนู่น เห็นไหมนู่น
แรดแรดแรด
เดินมาตามมาเรื่อยๆ ใช่
อุ้ย ว่าเต็มอยู่
เออหวาดำ
ว่า
เข้าไปดูดิอุ้ยลูกใหญ่มากเท่านี้เลย
อันนี้ลิงกินได้สบายเลย กินผลไม้นี่
ใช่
ลูกว่า
หล่นเต็มเลย ลูกหว่าลูกหว่าแม่ในสวนสัตว์แล้วนี่
หนูชอบแรดอ๋อหนูชอบแรด
โคตรเยอะ
แล้วก็มาดูแรดกันดีกว่า
นี่คืออะไร หนูชอบแรด
หนึ่งสองสาม
โอเค หนูชอบแรด
หนูชอบแรดค่ะ
นี่นี่นี่
ไม่เอาหรอก
อุ้ยขอโทษ ไม่ หนูชอบแรด
สถานีคนชอบแรดนะคะตรงนี้
อุ้ย
สถานีคนชอบแรด
ใช่ใช่ใช่
คนชอบแรด
โอ้โหแค่สถานีก็ขนลุกแล้ว มาดูแรดกันเลย
ไปเดินเดินไปดูฝั่งนู้น
ไหนไหน ฝั่งไหนคือไก่ใช่ปะ
ไป เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้
โอ้ยเดือดตกเลย
เห็นไหม นู่น
ดูดูมันมันมันรับไปแล้ว รับแล้วตัวหนึ่ง
อีกตัวรับไปแล้ว
อุ้ยตัวนั้นน่ารักมากเลย
ดูมันบินทางหลังคาไปแล้ว
เฮ้ย ลูกมัน
น้องหยกจะไปหาลิงแล้วนะ อุ้ยมันเหลนในมึง
ไปกระโดดน้ำมันร้อง
มานี่ มานี่
มีสองตัว
เดี๋ยวว่าการ์ดเต็มนะ ใครแค่นี้การ์ดเต็ม
ลงไปดูแล้วนะ
ไปไปดูใกล้ๆ
อยากลงไปดูแรด
ระวังด้วยนะ
ไป
ระวังมันกัดมือด้วยกลัว ระวังด้วยนะ
ตายพอดีไหนเนาะ
สมาคมคนชอบแรด
ไหนสมาคม
อืม
นี่เราไปถ่ายกัน
แรดตัวเป็นๆ
เยอะ
อื้อหือ
มันจะกินน้องหยกแล้วน่ะ อย่าเข้าไป
มากินอย่า
ปลายขาอาจค่ะ
มาหนูเข้าไปหน่อยอยากดูเยอะ
อืมนี่
เต็มเต็ม
ตัวนี้ตัวใหญ่ นี่ ตัวนี้ตัวใหญ่
จะกินไหม
เนี่ย
มันไม่กินหนูหรอกหนูดูมันได้เสือ
มาออกมาออกมา อย่าเข้าไปข้างในออกมาเร็ว ออกมาออกมา
โอเค
นี่
อย่าจับ
นั่นนั่นน่ะ ตัวใหญ่เห็นไหมเนี่ย
โอ้โหอย่าจับอ่ะ
จับไม่ได้ อืม
มีลูกใช่ไหม
มีลูกด้วยเหรออุ้ยนั่นดิลูกมัน
เหมือนน้องหยกเลยไหม
เอาอยู่บ่เหมือนน้องหยกเลย เอาไหม
ไม่มีลูกลูกน้อย เออ
เอาเอาบอกดิ หนูขอลูกได้ไหม น้องหยกอยากเอา โอ้หมากว่าเนี่ยเต็มเลยคุณน่ะ
โยนลงไป
ดกแห้ง เนาะโอ้โห ว่าดกแห้ง
นี่ ฮิปโปโป เตมัสแคระอ๋อฮิปโปแคะตัวนี้มันเป็นฮิปโปไง ฮิปโปโปเตมัสแคระเนี่ย นี่ตัว มีลูกแล้วไป ไปต่อ
ลูกมันจะตื่นไหม
ไม่ตื่นหรอมันหลับระวัง โดด
งูจับดีกว่าวัดแล้ว
มามา
อยากดูอะไรอีกบ้างไหม
ไปดูข้างบน
ดูสระดูสระ
เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยไปเล่นน้ำ
โอเค
ไปกันเลย
<laughs> อันนี้ไปดูอะไรนี่
ขออภัยในความไม่สะดวก
เมียแคท เนี่ยมี เมียแคทน่าจะเป็นตัวเล็กๆ ไม่มี
ไม่เขาเขียนว่าขออภัยในความไม่สะดวก
แสดงว่าบ่มีสัตว์ แสดงว่าไม่มี มีไหมฝั่งนี้ ไม่มีเลย
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีอะไรเลยสัตว์หายหมดแล้ว
มีแต่กรงเปล่าๆ
ไม่มีอย่างเลยอุ้ยนี่ไง นี่ไงตัวนึง
ไปไปล่อรถเดี๋ยวขึ้นไปสกายวอล์ก
อุ๊ยอะไรอ่ะ
ไปเดิน
ตัวจริงหรือเปล่า
ยิ้มหล่อมาก
อุ๊ยไอติมทุเรียน
อืม น้องหยกเอาอะไร
ดูละ
ไหนไหนดู
ถ้าอยากกินอะไร
เอาอะไรหยิบเลยอ่าโอเค ไปหนึ่งคน
อยากกินทุเรียนแต่มันแพง
หยุด กินแตงโมดีกว่าสดชื่น
National
นี่ไง อ้าว
ทุเรียน
อันละสามสิบ
หนูว่าตัวนี้
เอาอะไร
ไม่อยากกินอันนี้อยากกินอันนี้อยากกินอันนี้
ทุเรียนไม่เอาเหรอ
มะนาว
ไม่
สดชื่นนั้นเนี่ย
อืม
นั่น
นี่
ทุเรียนสามสิบ
เดินร้อนๆ
เป็นห้าสิบเป็นหกสิบห้า
ของน้อง
หกสิบห้า เจ็ดสิบแปดสิบแปดสิบแล้ว
พอเนาะ
เดี๋ยวหาอะไรมันสดชื่นหน่อย
ดูเรียน
อืม
สดชื่นแต่อันนี้ละ
เอาอะไรที่มันสดชื่นสดชื่นอันนี้อะไรเอ่ย
มันไม่ลา
วานิลาเหรอ
เอาช็อกโกแลตมาให้ไหม
ช็อกโกแลตเหรอ อ่า
เออไป
เออเอาช็อกโกแลตดีกว่าเพิ่มพลัง หรืออันนี้ดี
ไปกันต่อเนาะ
เป็นเท่าไหร่คะ
เอาช็อกโกแลตดีกว่าอ่ะ นี่ กี่อัน
อันนี้อันนี้เจ็ดสิบ
ขณะนี้เวลาสิบโมงห้าสิบเก้าไปกันต่อ
นะ
แปด
หอนๆกินไอติม
ว่างไปเลย
เดี๋ยว
ร้อยห้าสิบ
แกให้น้องหน่อยอ่ะ
รอรถก่อน กูแก้ให้น้องหน่อยเว้ย
น้องว่าไม่เป็นไร
มา อืมเอาไปทิ้ง
เพื่อนเพิ่นนั่งรถกอล์ฟมา บ่ค่ะ อันนั้นเพิ่นนั่งรถกอล์ฟกับขาขึ้นรถอยู่นี่
อืม ไอติมกุละแท่ง สดชื่นอย่างแรง เดี๋ยวไปสกายวอล์กแล้วค่อยไปเล่นน้ำ โอ้เมื่อยเลย
หอบ
ครับผมไม่ต้องย้านนะฮะเบรกอยู่กับผมนะฮะครับผมจ้า ครับผมก็ย่านคือกัน ครับเนาะ จ้ารถไม่ใช่บรรทุกผักมาเลยครับนะฮะถูกต้องไหมครับผมก็ย่านคือกันครับผมนะฮะจ้าจ้า ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวโค้งเดี๋ยวไม่มีรถสวน
ดิบดิบดิบ
เดี๋ยวดิฟไม่ได้ครับดิฟไม่ได้ภาระยังเยอะครับ
<laughs>
ผม จ้าจ้าจ้า
ทางลงเขา
จ้าอันนี้เขานะไม่ใช่เรานะเขา
อืม
นะฮะไม่มีเขาเราก็อยู่ได้
ถูกต้อง
นะฮะ ถูกไหมฮะถูกไหมเราไม่มีเราก็อยู่ได้ ครับ แต่อยู่ไม่ได้คือเขาไม่รักนะฮะเนาะจ้าจ้า จ้า
แต่เสียงดูคุ้นๆนะ
ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ผมนะนะ
<laughs>
ครับอย่าอย่าอย่าไปทักอย่าไปทักให้เขาไปดีนะครับผมนะไปเถอะทั้งคู่นะฮะ อ่าอันนี้เป็นฮิปโปโปเตมัสครับกับเพนกวินฮะ สนใจลองชมไหมฮิปโปใหญ่กับเพนกวิน เพนกวินนะจ๊ะ
มาหนูนั่งตรงนี้
ครับมาด้วยกันนั่งด้วยกันได้ครับผมนะฮะ
นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
เอาเด็กนั่งในนะฮะผู้ใหญ่นั่งกลางไว้สองฝั่งนะ
เดี๋ยวตา เดี๋ยวตานั่งตรงนี้
นะครับจ้าเด็กนั่งในนะ
เออ เออ
ครับไม่งั้นผู้ใหญ่นั่งในก็ได้ครับเอาเด็กนั่งกลางไว้สองฝั่งครับนะฮะแต่ผู้ใหญ่จะตกรถนะจ๊ะ
นั่นแหละ
ครับผมอย่าลืมคล้องโซ่นะฮะ โซ่ข้างตัวรถครับคล้องโซ่ไว้ด้วยนะนะครับแต่แอร์จะออกนะฮะ จะไม่เย็นครับ นะฮะเรียบร้อยนะไม่ลืมลูกนะฮะอย่าลืมลูกลืมหลานนะครับ
ลืมเมียไว้นี่ละ
โอ้ยไม่มีใครอยู่แล้วตอนเย็นครับผมนะฮะนะ จ้าผมก็ไม่อยู่นะผมไม่อยู่นะผมนะฮะ
ลูกบ่ลืมหรอกลืมเมีย
จ้า ครับผมนะฮะ ไปฮะขึ้นเขานะฮะจะบอกด้วยนะครับผม ด้านล่างอีกสองสถานีก็หมดแล้วนะ นะครับ โซนด้านบนเป็นโซนแอฟริกานะครับยีราฟม้าลายครับนกกระจอกเทศนะฮะ สะพานสกายวอล์กช้างสวนน้ำด้านบนครับ ด้านบนนักท่องเที่ยวขับรถสองท่านขึ้นไปได้เลยนะจ๊ะ
สวนน้ำไหม
ออกไปเลี้ยวขวาเลยฮะขับขึ้นไปสวนน้ำครับ
ไปไป
ยีราฟด้านซ้ายทุกทีฮะหลุดเราขึ้นใหม่หลุดเราขึ้นใหม่
ครับเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม
นะครับอันนี้เป็นบางส่วนนะเดี๋ยวเข้าไปชมข้างในครับนะฮะครับผมว่ามีหลายสายพันธุ์ครับมีสามโซนครับหนึ่งสองสาม โซนแรกจับได้สองกับสามเนี่ยห้ามจับห้ามไปนะฮะตอนนี้เริ่มมีสาระแล้วพี่ฮะเนาะใช่ไหมถูกไหมนะฮะครับผมจ้าเดี๋ยวไปชมด้านซ้ายมือฮะ ตัวน้อยๆครับสีขาวกับสีน้ำตาลครับ อันนี้ก็จะเป็นเก้งนะครับนี่ฮะ
ฝั่งโน้นลูก
เก้งเผือกเก้งแดงครับตัวไม่ใหญ่นะตัวประมาณนี้นะ
เนี่ยตัวน้อยๆเห็นไหม อ่า
เก้งเผือกเก้งแดงครับภาคกลางเรียกเก้งนะครับทางภาคอีสานบ้านเราเรียกฟานครับนี่ฮะฟาน นะครับที่เขาไปล่าฟานก้อยฟานนั่นเองนะฮะสำหรับด้านขวามือเราก็จะเป็นกวางดาวครับ กวางดาวสีเข้มขาวสวยนะฮะอันนี้ให้กวางดาวขวามือนะ
นู่น
นะครับ อันนี้ของแท้เลยนะกวางดาวนะด้านซ้ายมือก็เป็นซิก้าและก็เนื้อทรายครับอันนี้จับได้ไปได้ป้อนอาหารก็ได้
อืม
ลองป้อนอาหารกวางไหมฮะ
อันนี้ใกล้ๆเลยนี่ใกล้ๆเลย
ป้อนไหมเดี๋ยวผมจะจอดรอไหมฮะเดี๋ยวผมจอดรอ ไปไหมฮะป้อนอาหารได้จับได้ถ่ายรูปได้นะฮะ จ้า ครับลงป้อนอาหารได้ครับแต่ผมจอดรอครับผมนะฮะครับผมสักห้านาทีฮะ ครับผมห้านาทีฮะหมดไปแล้วครับสี่นาทีครึ่งครับผมนะ
อ้าวขึ้นต่อเลยครับ
จ้าจ้าหยอกก็เฉยหยอกก็เฉยครับจ้า
มาดูใกล้ๆลูกมาดูใกล้ๆมา
จ้า ครับผมจ้า ได้ได้ครับได้
นี่ไงมันเดินมาเดินมาเห็นไหม ฮะ จับได้นี่ไงนี่ไง นี่ไงจะมากินอาหารเห็นไหม จะมาเอาอาหารน่ะ นี่ไง นี่ไง นี่ เดี๋ยวน้องหยก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวน้องหยกยืนนะลูก นี่เห็นไหม
หนูรออาหารป้อน
นี่นี่มายืนบนโต๊ะเลย มา น้องหยกมาฝั่งนี้เลย มายืนฝั่งนี้ลูก นี่นี่ขึ้นเลยขึ้นเลย น้องหยกขึ้นยืนยืนตรงนี้เลย
เอาเร็วๆน้องคุณอยู่บนโต๊ะอ่ะ
อ่านี่ น้องหยก
เอาเวลายิบให้
นี่ หยิบหยิบให้เลยหยิบให้เลย
มาแล้วอ่ะ
นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่นี่
มัน โอ้ยยากที่หยังอ่ะ ไหว อ่ะหยิบแล้วเร็ว ไหว เอาให้เลยเขากินได้
ระวังตกนะ
ระวังตก
<laughs>
อ่ะ
มันไม่ให้จับ
จับได้ โอ้โห คือจับไม่ได้จับได้
สัมผัสได้
จับได้ใช่ไหม จับได้ด้วย
จับได้ก็ไม่ให้จับ
กวางดาวป่ะ
กวางดาวนะมั้งเป็นมันเป็นดาว ซิก้า
มา
วันนี้จะตัวเราสัมผัสเราอยู่นี่ขับรถ
อืม
จับได้ คนหนี
อ้วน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  อ้วน
จับปูกวาง จับกวาง จับ จับกวาง
นี่ไง นี่ไง อ่าเลยไปเลย
ลองยก ยกว่าอย่างนะ กินอาหาร
มันสั่น
มันสั่นมันกลัวดิ
มันสั่นกลัว
อืมมันกลัว
สั่นไปดิ
สั่นนิดๆเลย
ไม่ได้เข้ากันนะ
<coughs> โอ้ย เมื่อยครับ อันนี้เป็นสกายวอล์กครับ ชั้นบน ข้างล่างมียีราฟ ยีราฟมาไล่ เดินขึ้นมา เออตอน ตอนมาเที่ยวนั้นเป็นกระจก ฮะ แมนบอ ไหนเดินไปดูไป
พูนกระจกอยู่ทั้งคุณ เขาเฮ็ดกระจกน่ะ
ขอยืมโทรศัพท์มาหน่อย
ว้าว
ปีนหน่อยเร็ว
ผู้ใดยานความสูงนี่ต้อง ต้องระมัดระวังหัวใจจะวายนะจ๊ะ
โทษทีพอดีหนูไม่กลัว ขาสั่น
โน่นมาไล่ครับ น้องหยกไม่กลัวเหรอ
ตรงนี้สวยตรงนี้สวยตรงนี้สวย
ใส่หมวก
เขาเฮ็ดใหม่
มาไล่
ไปไหน ไปไหน
มันแม้มันกระจกหน่อยแต่กี้มันแตะกอนมันกระจกเต็มเลย บ่ให้ยางไงบ่เขาเอากลวยตันไว้นะ
เขาย่างของขาเอา
<laughs> มามา เขาบอกให้เดินแต่ก่อนเป็นกระจกแบบ กระจกเต็มเลย
มันเขา
อันนี้เขาเปลี่ยนแล้วนี่ เอ้ย
กลัวสิ
ไป
ไม่ต้องเหยียบ ค่อยๆเดิน
เออค่อยๆเดินไป
ค่อยๆเดินกระจกค่อยๆเดินกระจก
มาเดินฝั่งนี้เดินฝั่งนี้ เดินฝั่งนี้ไปนู่นไปเดินกระจกนู่นไป
หยก
นู่นมันมีมันมีกระจกนู่นไป
หยกค่อยๆเดิน
เออไป
ค่อยๆเดินกระจก กระจกด้วยเหรอ กระจก หมด เลย
ว้าสูงมาก น้องหยกเดินเดินเฉยเลยไม่กลัวเลย น้องหยกเก่งมาก นี่ไง
เดี๋ยว เบิ้งเบิ้ง
วุ้ย ไปน้องหยกเดินไป
เสียวอ่ะ
หวาดเสียวมาก
น้องหยก
หวาดเสียวมาก
เอาเอาไปดิ เดินเดินไปหาพี่ปอยเดินไปหาพี่ปอยนู่น
ทายอยู่นั่นแหละ
โอ้โหโอ้โห โอ้โหเอาไงอ่ะน้องหยก เดินเร็ว ลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้น น้องยกตูดไป
มองได้
โอ้โห สูงไหม โอ้โหโอ้โหเอาไงอ่ะ ไม่กล้าไปต่อ
เยอะ
ไม่กล้าไปต่อมาเดี๋ยวตาพามอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
อุ้ย อุ้ยอุ้ยทำไมเสียวจังเลย มาเลย มา หนึ่งสองสามเดินมา
ขอบ้าง กูไม่กลัวหรอกนะกูไม่กล้าหรอกไม่กลัว
เป็นไง อุ้ย
ความสูงนะแต่หนูกล้า
แต่ก็รู้สึกว่าเริ่มเสียวๆอ่ะ
เออมันยาก
อยู่ตรงอยู่เอออยู่ตรงกลางอ่ะเสียวๆอ่ะ
มันหนา เล็กอะแข็งแห้งแต่กระจกอะ ไหลอยู่นะอยู่นะ
แข็ง
เอาโทรศัพท์มาหน่อย สีไทย
นี่เราต้องเดินในนี้
มันหวาดเสียวมาก
โหมันหวาดเสียวมากเลยเนาะ
น้องหยกมันหวาดเสียวมาก มามาเร็ว
ถ่ายถ่ายถ่าย
ถ่ายให้ด้วย
ถ่ายถ่ายก่อน
โดดลงไปเลยบอก
อื้อหือ
ตกลงไปเลยไหม
นี่ไงกระจกของความหนาของมัน
สูงขนาดนี้
โอเค
ถ่ายให้ด้วยดิ
เนยออกก่อนสิ
ที่ไปไม่ต้อง สอนต้องฟัง
สวยมาก
กระโดด
มึงเอาขาออกมานี่เทฉันไม่เปียกเอาขาหยุดออกมา
แต่คนบ่ค่อยมีครับช่วงนี้มันมันบ่แม่นวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ มันบ่แม่นวันหยุดมันเลยคนบ่ค่อยหลายครับ
เสียว
หวาดเสียว
โอเคพอยัง
อ้าวเป็นไรลบเป็นลบเป็นไรลบ
โอเคอะเดี๋ยว ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสักคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี้แหละครับผมเดี๋ยวไปสวนน้ำต่อครับผมเดี๋ยวไปอาบน้ำกันก่อนฮ้อนแล้วบ๊ายบายครับผม
มามาหยุดยืนยืนขึ้นมาเดี๋ยวพี่พาไป